ครับ สอนต่อยหน่อยได้ไหมครับ
สอนใต้เหรอ
Easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่อง Hotgame นะครับ ก็วันนี้ จะมาสอนคนที่แบบ เข้าวงการ boxing ครั้งแรกเลย แบบว่าไม่มีพื้นฐานเลยสักนิดเดียวที่จะเข้ามาต่อย หรือจะเข้ามาต่อยมาซ้อมอะไรอย่างนี้ ก็ ผมตอนนี้อยู่ในประเทศ area boxing นะ ก็ใครอยากเล่นด้วยก็มาเล่นด้วยกันได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ขั้นแรกเลย ถ้าเราเข้ามา boxing อ่ะ เราไม่รู้ทำอะไรอ่ะ นี่เลยหุ่น3ตัวนี้ช่วยได้ ก็คือเราต้องฝึกยงชุนก่อนเลย ครั้งแรกคือฝึกแบบหมัด เนี่ยหมัดรัวๆเดี๋ยวนะ นี่แบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ ก็วิธีการกดก็เราต้องกด W shift ค้างไว้ เห็นปะมันจะวิ่ง ถ้าเป็นการต่อยแบบธรรมดา แบบว่าไม่ได้กด W shift อ่ะ หมัดมันจะยังยืดเห็นไหม แล้วก็แค่กด W shift วิ่งไปวิ่งไปอย่างนี้ เห็นปะ วิ่ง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 พอวิ่งไปถึงตรงหน้าปุ๊บก็กดคลิกซ้ายต่อย วิธีการคลิกก็ กดให้ถูกจังหวะก็พอจะคลิกกี่ทีก็ได้ ก็คือ 2-3 ทีเห็นปะ 1 2 3 1 2 3 วิธีกดให้แบบว่าถ้าแบบไม่ให้ยืดเลยอ่ะเราต้องกดแบบให้ถูกจังหวะ คือเห็นปะจังหวะที่เราเหวี่ยงแขนเสร็จอ่ะแล้วก็กดใหม่ นี่คลิกทีเดียวให้ดูนะนี่ มันเหวี่ยงแขนนะแขนเสื้อมันปัดไปแล้วปุ๊บ มือขวาเราแบบปัดไปปุ๊บแล้วก็กดใหม่ เนี่ย กดใหม่เรื่อยๆมันจะเร็วขึ้นเห็นไหม แล้วถ้าเราจะทำให้หมัดเร็วๆแล้วก็คลิกแบบให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นแหละเนี่ย 1 2 3 1 2 3นี่คือหมัดยงชุนแบบพื้นฐานเลยแบบว่า สำหรับคนที่แบบต่อยไม่เป็นเลย สเต็ป ต่อไปก็คือ เราจะใช้คลิกขวาร่วมด้วยคือสมมติเราต่อยวืดเนี่ยถ้าเราไม่คลิกเราต่อยแบบรัวๆไปเงี้ยอยู่ดีแม่งแบบตัวมันแบบหันไปทางอื่นอ่ะแล้วเราแบบว่าวืดไปข้างหลังเงี้ยมันจะวืดไปข้างหลังบ่อย วิธีการกลับมาก็คือคลิกขวา spacebar หรือคลิกขวาก็ได้เห็นปะมันจะหัน มาแล้วก็คลิกซ้ายต่อยปกติ หันมาเห็นปะคลิกขวาค้างกลับมาคลิกขวาค้างกลับมา เห็นปะตัวมันจะล็อกขึ้นเรื่อยๆ คลิกขวาค้างกลับมาต่อย เห็นไหมหลุดไปข้างหลังก็คลิกขวากลับมาต่อย นี่พื้นฐานอีกขั้นหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการสอนเกราะแตกนะครับเกราะแตกก็มันมี หลายอย่างนะมันเกราะแตกธรรมดาคือกด Shift W ค้างไว้ใช่ไหมแล้วก็ปล่อย Shift W กด Shift W ครั้งหนึ่งพอโดนต่อยก็คลิกซ้ายต่อยปกติอันนี้คือเกราะแตกธรรมดาแต่เกราะธรรมดาจนจะสู้ใครไม่ค่อยได้หรอกไปเล่นขาแข็งดีกว่าจะสอนขาแข็งเลยขาแข็งก็เหมือนก็แตกธรรมดาเลยแต่ว่าให้เราอ่ะ กด Shift W เห็นไหมเรากด Shift W เห็นไหมถ้าเราจะใช้อ่ะให้เรายก Shift W ออก กด Shift W ใหม่ แล้วก็เอา W ออก รอให้เขาต่อยพอเราโดนต่อยปุ๊บแล้วก็แค่กด W แล้วคลิกซ้ายต่อยปกติ แบบนี้ ถ้าจะใช้ปุ๊บปล่อย Shift W กด Shift W ใหม่ เอา W ออก พอเขาต่อยมาปุ๊บมันจะกางปีกแล้วก็กด W แล้วก็คลิกซ้ายต่อยปกติได้เลย แบบทำแบบนี้แบบให้เร็วขึ้น สมมติจะใช้ปุ๊บ ปล่อย เอามา ยก คือยก Shift W วาง Shift W แล้วก็ W ออก โดนต่อยแล้วก็กด W แล้วคลิกซ้ายต่อย นี่คือเกราะแตกขาแข็งเลยนะ ยกวาง W ออกยกวาง W ออกทำแบบนี้ให้เร็วเร็วก่อนที่หมัดจะโดนหน้าเรานะพอหมัดโดนหน้าแล้วก็แค่คลิก กด W แล้วคลิกซ้ายปกติได้เลยนี่คือเกราะแตกขาแข็ง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างต่อยให้ดูนะ ยกวางเห็นไหม W ออกแล้วก็กดพอโดนต่อยก็กด W ต่อยยกวาง W ออกต่อย ขาแข็งคือมันเนี่ยเห็นไหมมันสามารถต่อยตอนไหนก็ได้ กด W ต่อยเห็นไหม นี่กดแล้วกดแล้วกดเราไว้เลยเห็นไหมนี่คือขาแข็ง ยกวางเห็นไหมยก Shift W กด Shift W แล้วก็ RW ออก แล้วก็ขาต่อยไป เห็นไหม นี่ ยกวาง W ออกแล้วก็กด W ต่อยพอเขาต่อยมาให้มันจะกางปีกเขาเลยนะเห็นไหมกางปีกแล้วกด W ต่อยเลย นี่คือเกราะแตกขาแข็งก็เดี๋ยวจะ ต่อยให้ดูหลายรอบนะ ก็ลองไปแกะกันดูนะว่านี่กดยังไง ก็จะมี มันจะทำให้ตัวแข็งขึ้นกว่าเดิมก็คือโดยการใช้คลิกขวา spacebar ช่วยคลิกขวา spacebar ใช้ตอนที่เรากด W กดแล้วปล่อยตัวมันจะตรงขึ้นเห็นไหม มันจะเด้งได้หลายมันจะเด้งได้แบบยันจบเลยถ้าทำแบบนี้ได้ เนี่ย กดตอนกด W อ่ะครั้งที่สองเนี่ย กดตอนกด W ต่อยอ่ะ ยกวาง W ออกแล้วก็กดพอกด W ก็คือเนี่ยกดนะกด W แล้วกดคลิกขวา spacebar ด้วยแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมตัวมันจะตรงขึ้น แข็งก็เดิมอีกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะต่อยให้ดู หลายๆรอบนะก็ลองไปแกะกันดูถ้าใครที่ยัง เกราะแตกแบบคลิกขวา spacebar ยังไม่ได้ยังไม่ต้องฝึกนะให้ไปฝึกกับธรรมดาก่อนก็คือ ยกวาง RW ออก ไม่ต้องคลิกขวา spacebar เนี่ยได้เนี่ยต่อย ให้ฝึกแบบนี้ไปก่อนนะ เนี่ย
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah.
ก็ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะก็ อยากให้เล่นเกมอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วก็ อยากจะฝากช่องนี้ไว้ด้วยช่อง Hotgame ก็เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ตลอดเลยนะ แล้วเจอกันนะครับ